ทำงานบ้านวนไปนะคะ ชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะ
Gelukkig maar, toch? Het was zoetplaatje alweer.
ไปค่ะเฮ็ดเวียก
Bij stap vijf. In negentien zevenenzestig
ล้างเมื่อคืนนี้
aan de Verregaard werd een reportage
มื้อนี้ก็เอามาใส่ตู้เข้าตู้นะคะ บางคนเพิ่นเพิ่นบ่ใส่เคียงแม่นบ่ บางคนเพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็เช็ดเอาเข้าตู้เลย แต่ว่าอั่นยายาบ่มักแบบนั้น มันเป็นบ่แห้งสนิทแหมพี่น้อง อืมก็เลยแบบว่าล้างไว้แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแห้งเบิดคืนแม่นบ่ ยามเช้าเราค่อยมาอั่นเก็บเข้าตู้ยายาสะดวกแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นหยังบุมักเฮ็ดคลิปลักษณะแบบนี้แหมมันเป็นเป็นจั่งใดบุเป็นเป็นมักแหม <laughs> เออบ่ซ้ำไผดี อือมักอยากเฮ็ดมันแตกต่างออกไปบ่บ่จำเจแหมพี่น้อง อือมีความสุขในแบบฉบับตัวเองนะพี่น้อง มันจะดีจะเลิศหาง เป็นตัวของตัวเอง มั่นใจในตัวเองเฮ็ดชีวิตให้มีความสุขทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
Hoeveel boodschappen weet u nog en hoe ver komt u mee? We zien het nu bij Stap zes.
ยายาก็มีความสุข
Thuis meedoen
ในแบบของยายานี่ล่ะ
is het nog leuker.
เฮ็ดคลิปเล่นๆเพลินๆไป
Om uitgenodigd te worden onder
เฮ็ดคลิป
Ze moet wel het complete boodschappenlijstje.
กินข้าวแหน่เฮ็ดคลิปสั้นแหน่บ่แม่นบ่แม่นแน่ล่ะคลิปสั้นนี่หลายคัก อืม
Kaas,
มันสะดวกแบบนั้นแหมพี่น้อง มื้อใดที่ยายาสะดวกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจั่งค่อยสิเฮ็ดคลิป หลากหลาย ตอนนี้ก็เบิ่งคลิปสั้นไปก่อน ปะปนกับคลิป เก็บครัว <laughs> มีส่ำนี้ล่ะยายาเฮ็ดได้ อืม
Specerij, weet je nog?
นะค่ะ
Dit gebruiken we in appeltaart.
อากาศหนาวก็เป็นหวัดอยู่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
En dit kan in appeltaart.
อืม
Ja. Uitzending. Kom nog eens terug.
ความสุขของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
Want uh, daar staan toch een aantal uh, boodschappen
บ่ว่ากัน
tafels.
มีความสุขแบบใดจั่งใดก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
En een spotje
ซุมื้อนี้เป็นสมัยที่พัฒนาคักโลกโซเชียลไปถึงคัก เฮ็ดคลิปจั่งซี้ก็เห็นกันทั่วโลก
Dat je er was en kom nog eens, Marja.
อืม เผยแพร่กันไปทั่วโลก
En dan gaan we nu naar de prijsvraag. Bij Wat Zin Ik zagen we een reportage over het plooien van hullen.
นะคะ
Hoe heet de techniek om kleine ribbeltjes in de rand van een hul te persen? Weet u dat? Stuur dan uw antwoord met een vermelding van Max de Hulpinger en met de datum van vandaag
เอาเข้าตู้ก่อนพี่น้อง
Uit alle goede antwoorden trekken we een winnaar
เข้าตู้เข้าตู้
En voor vandaag zit de training er met thuis met kijken. Ik wens je een fijne dag en heel
เหลือซ้อนบัดนี้พี่น้อง ซ้อนกับนี่ เอามาใกล้ๆนี่บ่ ใกล้ๆนี่บ่ เสียงดังก็ขออภัยเด้อพี่น้อง การเก็บครัวมันสิให้เงียบเรียบร้อยมันเป็นไปบ่ได้เนาะ อดทนฟัง อดทนฟังทนเบิ่ง อือฮึ <coughs> ชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะฮะ วิถีชีวิต คนไกลบ้านพี่น้อง มัก เออคือยังเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะ บอกสามีว่าจะเพิ่มซื้อเคียงเด้อให้ฉันนั่น ล้างถ้วย เก็บถ้วยเช็ดถ้วยแบบนี้จักสองปีก่อน <laughs> มีคนเป็นคืออั่นยายาบ่ อยากอยากรำลึกถึงอั่น ตอนอยู่เมืองไทยนะ บ้านเฮาก็ล้างกับมือเนาะ อืม นะจ๊ะ ได้จักนาทีแล้วหกนาทีจะเจ็ดนาทีแล้ว
Ervan verdacht dat ze een zeer georganiseerde groep hebben gevormd. Allemaal hun eigen taak in de moord op Peter
เฮ็ดคลิปเล่นๆหัวๆไปพี่น้องเอ้ย
Chauffeur. Die staat vandaag terecht.
อิหยังมากมาย
De man die de moord
เฮ็ดชีวิตให้มีความสุข
leverde en versleutelde telefoon.
ในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการอยากให้เป็นอยากให้เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ บางเที่ยมีความทุกข์มีความ บ่สบายใจ กังวลใจกลุ้มใจ ก็เอาเรื่องบ่ดีพวกนั้นน่ะ
Militairen om het leven gekomen bij een explosie.
เอาไปไว้อีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่เอามารวมกัน
Sinds het begin van de oorlog.
เวลาความสุขก็คือความสุขเต็มที่นะคะ ยายาเนาะ หลังจากเฮ็ดธุระ เรียบร้อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเก็บครัวเมี้ยนครัวล้างถ้วย ล้างชามแล้วเรียบร้อย ยายาก็ขอตัวครอบครัวไป ไปพักผ่อน ไปอยู่ห้องส่วนตัว เพื่อเฮ็ดให้ชีวิตรีแลกซ์ผ่อนคลาย อืมจากการเฮ็ด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหน้าที่เนาะอืม ทั้งสามีทั้งลูกก็เข้าใจต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างให้เวลาส่วนตัวซึ่งกันและกันน่ะพี่น้องอืมมันเลยเฮ็ดให้ยายานี่รู้สึกสบายใจมีความสุขแหมอืม ต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองนี่ถือว่าถือว่าดีคักเด้พี่น้อง อืม ยายาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปเนาะ คลิปอัน เก็บครัว <laughs> มักเฮ็ดคลิปแบบนี้ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ